รอบรองชนะเลิศในคู่ที่ 2 โอ้โหคู่แรกเนี่ยต้องบอกว่าบีบหัวใจจริงๆครับมาตามกันต่อดีกว่าครับคู่นี้ครับนักชกในมุมน้ำเงินครับจากจังหวัดลำพูนครับ นักชกภาคเหนือหนึ่งเดียวในวันนี้ครับนายอภินันท์ปุระพรมแรมโบ้เมืองหริภุชัยครับนักชกจากตำบลเวียงหย่องอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนในวัย 19 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับ วันนี้เขาจะมาเจอกับไอ้หนุ่มจอมคาถาครับนำขบวนศิษย์คงเวทนายวีรศักดิ์ทองนุ้ยครับนักชกจากตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองปัจจุบัน 19 ปีเท่ากันกับส่วนสูง 174 เซนติเมตร
เป็นมวยที่ใช้จังหวะและถีบคู่ต่อสู้ได้ดีครับในขณะที่หยกเพชรนั้นเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เคยขึ้นชั้นไปวัดกับธนาแฟนต้าสิเสียเปรมมาแล้วนะครับวันนั้นเอาละครับแล้วกรรมการผู้ชี้ขาดนั้นการเป็นกรรมการสนธยาไพรอนันต์ครับ
มาด้วยกันทั้งคู่เลยครับทักทายด้วยลูกถีบทันทีเลยครับนำขบวน
<laughs> ก
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับ
ลัวเสียยี่ห้อครับนั้นเหมือนได้ยินเลยครับ เอาละครับ
ขยับเข้ามาเจอถีบอีกแล้วครับ หยกเพชรพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อน
จังหวะฝีมือดีนะครับทางด้านนำขบวนแต่ว่า หยกเพชรเป็นประเภทเข่าอาชีพครับหยกนำขบวนนี่ตรงข้ามเลยครับถ้าเป็นในอดีตคือนำขบวนในอดีตนะครับต้องเป็นมวยเข่าครับ
โอ้โหลายนั้นนี่ต้องบอกว่าเข่าอาชีพแล้วครับแล้วก็มีลูกไถนาเป็นทีเด็ดครับ
เอาละครับหักทิ้งเลยครับนี่ครับจังหวะฝีไม้ลายมือของทางด้านนำขบวนครับ
แต่นำขบวนรุ่นใหม่นี่ฝีไม้ลายมือดีอย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับ โดยเฉพาะลูกถีบแล้วจังหวะสายตาครับ
99% ที่เห็นนะครับจากรุ่นอดีตมาจนถึงปัจจุบันจากนำขบวนต้องบอกว่าไอดอลของทุกคนนะครับ จนมาถึงปัจจุบัน 99% เป็นมวยเข่าแต่นี่หลุดมาคนเดียวครับ ก่อนหน้านี้ก็มีนำขบวนเกียรตินาวีก็เป็นเข่าอาชีพเช่นกัน
เข่าอาชีพนำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่นี่ก็เข่าอาชีพ
ถอดแบบมาจากนำขบวนหนองกี่พหุยุทธเลยครับ
โอ้โหดูครับจังหวะเกี่ยวและตัดล่างของแกทำได้ดีครับนำขบวน
เอาละครับพยายามจะโยกครับ หาจังหวะวางแข้งขวาเล่นงานไปที่ฐานล่างครับนำขบวนแล้วเตะสูงเลยครับโอ้ย
โอ้ย
แม่จะเด็ดคอครับ นี่แหละครับเผลอเป็นไม่ได้ครับแล้ววงใน
เอาละครับ
พยายามจะขวางหน้าเอาไว้ครับนำขบวนไปยีด้วยขวาครับแลกกัน
หยกเพชรนั้นขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วก็ว่าวงในนั้นเหนียวแน่นครับลูกศิษย์ของอาจารย์สนิทผสมนามครับแต่หลวมไม่ได้ครับ หลวมนี่เจอลูกถีบเลยครับ นำขบวนโยก
โอ
ทิ้งด้วยหมัดข้วาโอ้ย
ย แม่ ก้นกระแทกพื้นเลยครับทางด้านเจ้าหยกเพชร โดนซัดด้วยกำปั้นขวาครับ
กำปั้นขวาของหยกเพชรนั้นทักทายมาหนักๆแรงๆแล้วเอาละครับล็อกในได้หยกเพชร ตีก่อนเลยครับนำขบวนเจอเข่าซ้ายสวน
ครับมาแล้วครับวงในคีบไม่ปล่อยแล้วครับตีด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา ค่ายมวยอสนิทพันธ์เนี่ยทำมวยเข่าถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทางภาคเหนือเลยนะครับ
แน่นอนครับโอ้โห
เอาละครับแยกออกมา บรรเลงเพลงเข่าได้เร้าใจจริงๆครับเมื่อจับได้เอาครับวางด้วยแข้งขวาครับ พยายามจะสวนด้วยซ้ายครับทางด้านหยกเพชร
เอาละครับพิสูจน์กันระหว่างวงนอกกับวงในแล้ววงนอกของนำขบวนวงในนั้นของหยกเพชรแหละครับเอาละเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดแล้วล็อกในเลยครับหยกเพชรตีด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย นำขบวนตีด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับนี่แหละครับจับได้เปรียบเหมือนกันครับจังหวะนี้พยายามจะล็อกสะพายแล่งครับทางด้านนำขบวน ลากมากลางเวทีครับแล้วหมดยกที่1ครับพักกันแป๊บเดียว
กลับมาที่ Max Stadium กันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมวัดใจเลยครับยกแรก วงนอกกับวงในครับ
โอ้โหบีบหัวใจอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับแฟนมวยที่เป็นโรคหัวใจต้องระมัดระวังไว้ดีครับ นี่แหละครับคือความมันของ the champion มวยไทยตัดเชือก ไม่มีพื้นที่ให้กับผู้แพ้ครับ นี่ครับจังหวะเตะซ้ายหน้าของนำขบวนแต่ดึงแล้วคืนได้เหมือนกันครับทางด้านหยกเพชรแต่ว่าก็เจอเหลี่ยมไปในจังหวะสุดท้ายแล้วนี่ครับ
โอ้ย
โอ้โหหลอกตวัด2ชั้นครับแล้วเตะก้านคอครับแล้วโดนสวนเลยครับ ก็มีจังหวะภาพช้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นใน2จังหวะของแต่ละฝ่ายแหละครับ ทั้งคู่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับยกแรกที่ผ่านมาเอาละครับ เดินทางมาถึงยกที่2ครับ
ขยับมาเจอทีบเลยครับเอาแล้วครับพยายามจะใช้ซ้ายแล้วล็อกในเลยครับหยกเพชร นำขบวนก็กดคอไว้ จับไม่เสียเปรียบเลยครับนำขบวน
เอาละครับขยับเข้าหาเสียบโอ้โห แม่จะมาดักเสียบซ้ายครับแล้วตีด้วยขวาครับทางด้านนำขบวนล็อกได้แล้วตี ตี เอาละครับมาอีกครับโอ้ยแย่งอาชีพทำมาหากินกันแบบนี้ครับ
โอ้โหดูครับ ต้องบอกว่าผมพูดผิดเลยครับแม่ วงนอกนั้นเป็นของนำขบวนในวงในเป็นของ หยกเพชรแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วครับคุณสุภชิน
เอาละครับมาเหมือนกันครับทางด้านหยกเพชรเสียบขวาเสียบซ้าย พยายามจะกระชากมาตีเลยครับทางด้านนำขบวนเอ้าแต่เจอพลิกเหลี่ยมครับ โอ้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับทางด้านหยกเพชร
โอ้มาแย่งอาชีพหยกเพชรอย่างนี้นี่ต้องดูดีๆครับเอาละครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาพยายามเข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอศอกขวาสวนแล้วล็อกในเสียบด้วยซ้ายเจอซ้ายสวนเอาละครับอยู่ที่การยืนระยะแหละครับ
มาครับซ้ายหน้าเจอแข้งขวามาถีบด้วยซ้ายถีบแล้ววางแข้งบวกเลยครับ หยกเพชรวางซ้ายแล้วจับใน ล็อกแล้วตี ชนกันครับจังหวะเข่าของทั้งคู่
โอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวา
ช่วงนี้กลัวไม่ฮิตครับต้องดีเบตครับ ปักหลักดีเบตกันใหญ่เลยครับ เอาละครับแยกมาเบียดต่อวางด้วยแข้งขวา ขยับถีบด้วยซ้ายครับนำขบวนโอ้โห
โอ้ยเอาละครับเดินเครื่องแล้วครับหยกเพชรล็อกใน นำขบวนพยายามหมุนเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวา
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูครับไอ้หนุ่มจอมคาถาครับร่ายเวทมนต์เลยครับดูครับ ฟันด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าหยกเพชรเสียบซ้ายตีขวายัดซ้ายครับนี่แหละครับสปีดการแทงเข่าของทางด้านหยกเพชรครับ
โอ้โห แลกกันมันแล้วครับอยู่ที่การยืนระยะครับหยกเพชรยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบด้วยเข่าขวานำขบวนหมุนเหลี่ยมแม่พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับหยกเพชรไม่สนเลยครับ
มาอีกแล้วครับจับในยัดไส้เลยครับทางด้านหยกเพชร ขวางหน้าพยายามจะลากมาตีด้วยเข่าขวา เดี๋ยวโอ้โหแล้วมีศอกสลับครับ
หยกเพชรยังคงเบียดเข้ามานำขบวนพยายามจะถีบซ้ายแล้วตู้ตวัดก้านคอด้วยแข้งซ้ายเลยครับ
เอาละครับ จับในกดมาแทงซ้าย หยกเพชรพยายามจะเด้งตีแล้วหักมาไม่ลงครับไม่ลง เอาละครับ
เดินหน้าต่อเจอถีบซ้ายพยายามจะวางแข้งซ้ายแล้วเกี่ยวได้คืนด้วยเข่าขวาทันทีครับหยกเพชรแล้วขวางหน้าไว้โอ้แกขวางอยู่เลยครับ
โอ้โห นี่ครับ แลกกันครับในจังหวะสุดท้าย มากลางเวทีทีมทำลายเกมก่อนครับทางด้านนำขบวน วางด้วยซ้ายหน้าลำตัว และหมดยกที่2ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมกันต่อครับรอบรองชนะเลิศในคู่ที่2ของรายการระหว่างทางด้านยกพลสิทธิ์คงทางด้านนำขบวนสิทธิ์คงเวทครับประธานโทษครับมุมแดงจากอ่างทองกับหยกเพชรอสนิทพันธ์ครับนักชกจากลำพูนในมุมน้ำเงิน จังหวะนี้ครับก้าวขวาหลอกก่อนครับแล้วยกตีด้วยซ้ายแล้วนี่ครับพอจับได้เนี่ยไม่เสียยี่ห้อชื่อนำขบวนเลยครับพี่อ้นครับ แล้วดูครับจังหวะหลอกตวัด2ชั้นครับเปี้ยงเข้าไปบริเวณกระโดงคางของทางด้านหยกเพชรครับ นะครับ3นาทีที่เหลือนี่คือ3นาทีที่ต้องบอกว่าสำคัญครับหากเสมอกันใน3ยกเช่นเดิมครับต่อเวลา
อยู่ที่การยืนระยะแหละครับเพราะคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับอาวุธ
เอาละครับ ลุยกันต่อครับ โอ้โหเตะไปโดนกระจับครับ เอาละครับไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันหน่อยครับรุ่นราวคราวเดียวกันครับวัย19 ปี อ้าวฟันยางของหยกเพชรครับ จังหวะกระเด็นหลุดออกจากปากครับ เอาละครับ
เป็นอุบัติเหตุแล้วครับแล้วครับว่ากันต่อครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกในได้นำขบวนกดคอไว้เสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายเจอเข่าซ้ายสวนแล้วเสียบด้วยขวาคืนเลยครับ
ต้องเร่ง ทุกอย่างที่มีครับทางด้านหยกเพชรตีซ้ายเข้ามา ดูครับช้าไม่ได้ครับ เอาละครับแยกออกครับ
หยกเพชรขยับมานำขบวนพยายามจะเน้นที่แข้งขวาและปักด้วยศอกขวาล็อกในตีด้วยเข่าซ้ายพยายามจะหมุนเหลี่ยมตีเจอเข่าซ้ายสวนเลยครับ
เอาละครับ ซัดกันอย่างสะบักสะบอมครับคู่นี้เอาละครับเบียดต่อครับทางด้านหยกเพชรถีบซ้ายนำเจอแข้งขวา
หยกเพชรขยับเข้ามาเจอแข้งขวาแล้วพยายามจะตั้งกำแพงขาไว้เลยครับนำขบวนหยกเพชรตีด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวา
แล้ว <laughs> ตีปากกรรมการสนธยาไพรอนันต์เลยครับจังหวะสุดท้ายของหยกเพชร สี่เข้าหาใหม่ครับวางด้วยแข้งวางด้วยแข้งเบิ้ลเดียวสายเกี่ยวได้จิ้มด้วยกำปั้นแล้วถึงตัวแล้วครับทางด้านหยกเพชร
หยกเพชร โอ้โหไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับหยกเพชรนะ
เอาละครับ แยกออกมา เดินหน้าแม่ไปแลกจังหวะฝีมืออาจจะถูกหลอกเตะนะครับต้องถึงตัวนะครับทางด้านหยกเพชรเสียบขวาแล้ววางด้วยแข้ง
โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับแล้วล็อกในครับนำขบวน ขยับเข้ามาโอ้เจอเข่าขวาสวน
นะครับเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านนำขบวนหยกเพชรพยายามขึ้นคอเด้งคืนเลยครับ
หยกเพชรขยับเข้ามาโอ้วางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนเกี่ยวได้พยายามจะหมุนเหลี่ยมครับนำขบวนแต่เจอเข่าขวาของหยกเพชร
พยายามจะหักพยายามจะกระชากครับแต่ไม่ยอมลงครับ เอาละครับเดินเบียดมาอีกครั้งเอาแม่หลอกเตะก้านคออีกแล้วครับทางด้านนำขบวนเผลอไม่ได้ครับเด็กคนนี้ เอาละครับแต่ว่าวงในครับทางด้านหยกเพชรครับพยายามจะรวบกิน
หยกเพชรขยับเข้ามาเจอแข้งขวาสวนล็อกในได้โอ้โหดูครับเสียบด้วยเข่าซ้าย แล้วพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับ
แยกออกมาอีกครั้งครับมา ฟันยางหลุดอีกแล้วครับทางด้านหยกเพชร โอ้โหกลัดฟันยางไม่แน่นพอครับ เอาละครับเหมือนเลือดกำเดาจะทะลักออกมาด้วยนะครับทางด้านเจ้าหยกเพชรครับ
ขยับมาเจอถีบวางแข้งขวาสวนและสวนด้วยศอกขวาเลยครับนำขบวนและเสียบด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับเสียจังหวะล้มลงไปครับ
โอ้โหพยายามจะเล่นงานฐานล่างและปักด้วยศอกซ้ายนำขบวนและเสียบด้วยเข่าซ้าย
คู่ขี้สูสีครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่2ของรายการหรือว่ารองชนะเลิศในคู่ที่2ครับรุ่นพิกัด 59.5 กิโลกรัมระหว่างทางด้านนำขบวนศิษย์คงเวทในมุมแดงครับกับหยกเพชรอสนิทพันธ์ในมุมน้ำเงินดูครับจังหวะเสียบสกัดไว้ก่อนครับ ในเรื่องจังหวะฝีมืออย่างที่ผมเรียนเลยครับค่อนข้างพลิ้วไหวครับทางด้านเจ้านำขบวนแล้วหลอกเตะก้านคออีกครั้งครับ มีมาทุกยกครับจังหวะหลอกเตะก้านคอแต่ว่าวงในครับ หยกเพชรเมื่อคว้าได้นี่ก็อันตรายเหมือนกัน เอาละครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า Alright, and now it's time for Fighter Prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Fighters for blue and red corner. Max Muay Thai mobile app.
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ 5,000 บาท
Both boxers win a fighter prize of 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, หยกเพชร อสนิทพันธ์
คุณผู้ชมครับหยกเพชรอสนิทพันธ์นะครับ จะได้เข้าไปในรอบชิงแชมป์ในคู่ที่ 7 นะครับ And หยกเพชรอสนิทพันธ์ has become our second tournament finalist. Stay tuned, he will come back and fight with เด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบ่อทอง in the final fight of the night. Ladies and gentlemen, coming up next, Thailand versus Laos, and this is the champion Muay Thai.